ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาปลาสลิด มากิวกับกระทะก่อนให้สุกแล้วก็แกะเนื้อออกมานะครับ เปิดไฟอ่อนๆเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้เพราะไม่ได้ใส่น้ำมันนะ โอเคครับกิวเรียบร้อยแล้วไม่ได้ใส่น้ำมันนี่เป็นน้ำมันจากของเนื้อปลานะ จากปลาสลิดเนาะโอเคก็เดี๋ยวแกะเนื้อ แล้วก็มาทอดกับ มาผัดกับชะอม ไข่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับสวัสดีครับเมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับวันนี้จะมาทำปลาสลิด ชะอมผัดไข่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเปิดแก๊สให้ร้อน แล้วผมก็เอากะปิไปละลายน้ำ นะครับ ใส่ลงไปให้มันร้อนก่อน รอให้เดือดสักครู่หนึ่ง พอกะปิหอมแล้วนะครับผมก็จะโขลกพริก กับกระเทียมหอมแล้วนะครับผมก็จะเอาเนื้อปลาสลิดเอาไปแกะ เนาะแล้วเอาไปผัด ให้มันเข้าเนื้อ มันสุกแล้วล่ะครับเพราะเอาไปกิวกับกระทะไม่ใช้น้ำมันเนาะ แล้วก็ตามด้วยชะอม ล้างให้สะอาด แล้วก็ผัดให้สุกแล้วค่อยใส่ไข่ทีหลัง ให้มันเข้ากันก่อน ใส่น้ำมันหอยลงไป ผมก็จะเตาะไข่ลงไปเลย แล้วก็ตีให้ทั่ว ผมชอบทำแบบนี้เนาะ มันโอเคดี เปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้มันทั่ว มันจะสุกยากนิดนึงเพราะว่ามันหนาเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ชะอมไข่ใส่ปลาสลิด โอเคผัดกะปิเนาะโอเค ผมทำช่องคลิปนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ที่สำคัญประหยัดตังค์ด้วย น้ำมันก็แพงใช้น้ำเปล่าสบายใจสุดครับ นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ